บ้องบ้องบ้อง
เฮ้ยใครเจอเมียกูบ้างอะเมียกูอะเด็กอายุสิบสี่อะคนไหนอะ
โอ้โห
กูสงสารชีวิตเขามากเลยเขาแหกปากไม่ได้แม่ด่ากูจะเอาเขามาอยู่ด้วย
เอาห่อมา
จำจัด
เฮ้ยเอาห่อมาให้กูหน่อย
บอสตามทำไมเนี่ยบอส บอสไม่ใช่บอสบอสบอสไม่ใช่
สวัสดีครับคุณ
บอสผมจะไปโดดลงไปโดดไหมเฮ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาชื่ออินดี้เขาชื่ออินดี้
คุณอินดี้ครับ
เท่าไหร่
อุ้ยเออคนนี้นี่ว่ะ
เฮ้ยฮัลโหลเอาห่อมาที่ไฟหน่อยดิเพื่อน
ปีได้เหรอวะเดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวงออก
เฮ้ยเอา
บอสบอส
กูอยู่เด็กอายุสิบสี่
บอสบอสเป็นซีอุยอ่ะบอส
หิวเด็ก
ซีอุยซีอุยโอเค เมื่อน่ากลัวตำรวจอีกตรงเนี้ยเมื่อ
บอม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 
เหี้ยอะไรเหี้ย
ตามกูเนี่ย เฮ้ยกีฬากีฬาประทาบอสเอา เว้ยนิ่งไปนิ่งไปกีฬา
อุ้ยแท็กโคตรดีอ่ะกระชานี้ต้องเติมนะ
นิ่งไปนิ่งไปนิ่งไป เหินหลอกเหิน
ขายแท็ก
เฮ้ย
สภาได้ป่าว
รู้ได้ไงอ่ะหลอกเหิน
เว้ยแท็กโคตรดีอ่ะกระชานี้ต้องเติมนะ
ไงอ่ะหลอกเหิน
ขายแท็กคืนสภาได้ป่ะรถใช่ไหม ได้ราคาดีดี
เฮ้ยเจอเจ๊เอ
เออน่าสนใจนะ
คนเดียวเนี่ย
เฮ้ยยางแตกเอากีฬา
กูก็ค่อยไปซื้อแท็กใหม่
เออไอคิวสั่งร้อยมา
เฮ้ยขายก่อนเลยใครมีแท็กมึงมึงไปขายแดกก่อนเลย เดี๋ยวแม่งไม่ให้ขายนะ
ผมขายจริงนะแท็กผม
ขายเลยขายเลยขายเลยมันมันสแตมไงเดี๋ยวเอาไปไอ้เนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเหมารวมว่าเป็นรถสแตมหมดนะมึงขายแดกไม่ได้เลยจะขายรีบขายเด้อ
ผมก็จะขายอยู่ประมูลมาห้าสิบ
บอสแล้วผมอ่ะขายได้เจ็ดกว่า เอ็ม เอง
เออนั่นเออเก็บไปเถอะทั้งนั้นอ่ะ ใครที่ประมูลมาร้อย เอ็ม มึงขายเลยกำไรแยกล่างได้เป็นสองพันอ่ะ
เฮ้ยใครนั่งงานรถเขาอยู่อ่ะตรงนู้นอ่ะ
ไอ้งอกอยู่ไหนไอ้งอก
บอสบอสดูคนงานรถก่อนบอสดูคนงานรถก่อน
เอาเด็กอายุสิบสี่กูมา เฮ้ยเด็กอายุสิบสี่เฮ้ยกูสงสารเขาก็โดนแม่ด่าเอามานี่อุ้ย
ดูเพื่อนหรือเปล่า
อุ้ยรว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 ยกันกันรวยรวยรวย
ไอ้กิ่งโดนอุ้มอยู่หลังโกดังบอส
ไม่มีใครสนใจเลย
อะไรอ่ะ
เตอร์พี่เตอร์เข้าบ้านได้ไหมอ่ะเติมมัน
ใช่บอส
ไม่มีไม่มีจริง
บอสไม่ใช่บอส
ไม่มีไม่มีจริง
เอ้ย
ไอ้ยังมองจริงเลยเนี่ย
รวยป้ารวยกันรวยป้าเฮ้ยโอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
คนนี้เด็กกูหรือเปล่าวะแฟนกูเปล่าคนเนี้ย
บอสอุ้มไปดิ
มันเนื้อเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่คนนี้โอ้
กูห่อไม่ได้น่ะตอนเนี้ย กูดูรถอยู่
มูมาตั้งห้าสิบกว่า เอ็ม ขายทิ้งดีกว่า
สตรีมเมอร์ชื่อดังจะล่อเด็กอายุสิบสี่ที่เล่น FiveM โหนี่ข่าวนี้รันแน่นอน
อายุ
ฮัลโหลพี่ส่งออกไปสิ
ไม่รู้กูเดา
พี่หมูรีบลงมาพี่หมูดิโดน
แล้วไอ้เหี้ยนี่ไปโดนอุ้มแน่น่ะอย่างมึน
ใครไปมงอะอะไรอะ
ได้หาตบเพื่อนชัวร์เลย
เอาผมอุตส่าห์จะเนียนงั้นคนเดียวอามาเห็นได้ไงวะเนี่ย
ตอนนี้มันงั้นแล้วคุกเข่าได้อยู่ปะ ขอแก้ไปอย่าง
ไม่แน่ใจบอส
ลองทำนี่ลองทำนี่มันต้องอุดนะ
พี่เตอร์ พี่เตอร์ขอ